สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นาทีหลอนก่อนนอนหลับจะมาเล่าเรื่อง ถนนสายมืด เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นผมกับน้องอีกคนต้องไปธุระที่กรุงเทพ ไปวันเดียวกลับไม่ค้างคืนก็ขับรถจากจังหวัดสุพรรณบุรีไป โดยใช้เส้นทางที่คนแถวนี้ น่าจะรู้จักกันดีคือเส้น สามศูนย์สี่ ครับ ขับไปช่วงเช้าเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไร แต่ขากลับซึ่งเป็นช่วงกลางคืนนี่สิครับ ปกติเส้น สามศูนย์สี่ จะมีบางช่วงที่มีไฟถนนและบางช่วงที่มืดมืดในที่นี้ คือมืดชนิดที่ว่า เหมือนเข้าอุโมงค์เลย แบบซ้ายขวาหน้าหลังมองไม่เห็นอะไร มีแค่แสงสว่างของไฟหน้ารถเท่านั้น เหตุการณ์มันเริ่มตรงผมวิ่งมาทางตรง ที่อีกสักประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตร จะเข้าสู่ช่วงที่ถนนมืดปกติของคนขับรถทั่วไป จะรู้สึกได้ทันทีหากมีอะไรก็ตามแปลกปลอม หรือมีวัตถุอะไรแปลกๆอยู่ข้างทางซ้ายหรือขวา แม้ว่าจะไม่ต้องมอง แล้วจังหวะนั้นเอง สายตาผมมันก็บังเอิญไปเห็นอะไรบางอย่าง ตั้งอยู่ตรงไหล่ทางด้านซ้ายมือมีลักษณะเป็นสีดำๆเหมือนแท่นอะไรสักอย่าง ด้วยความมืดบวกกับมองด้วยหางตาจึงไม่ชัด กะว่าขับเข้าไปใกล้ๆอีกสักหน่อยจะมองอีกที พอผมขับเข้าใกล้สิ่งนั้นประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร จึงหันหน้าไปมอง ภาพที่เห็นคือเป็นเงาสีดำโปร่งแสงเพราะเห็นหญ้าด้านหลังด้วย ลักษณะเป็นเหมือนแค่ครึ่งท่อนล่างของคน ใส่กางเกงสแล็กสีดำยาวลงไปมีรองเท้าคัชชู ยืนอยู่ใกล้กับไฟเลี้ยวด้านซ้ายหน้ารถ ภาพตอนนั้นเร็วมาก แต่เรียกว่าชัดเจน ไม่ได้ตาฝาดแน่นอน พอผมเห็นเท่านั้นล่ะ ผมตกใจเลยอุทานไปว่าเฮ้ย จิตใจนี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย มารู้ตัวอีกทีก็เข้ามาอยู่ในช่วงถนนที่มืดแล้ว น้องที่อยู่ด้วยข้างๆก็ตกใจว่าผมร้องเฮ้ยมีอะไร ผมเลยบอกไปว่าเออไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง แต่ตอนนั้นกลัวก็กลัวมืดก็มืด ภาพเมื่อสักครู่ก็ติดตาไม่หาย แล้วแถมเผลอทักเฮ้ยไปอีกด้วย ในหัวก็คืออ้าวกูทักไปแบบนั้น เขาจะตามมาไหมล่ะ แต่สายตาไวกว่าความคิด ผมเหลือบไปมองกระจกมองหลัง เห็นเป็นเงาหัวคนนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ ที่มั่นใจเพราะปกติถ้ามองจะเป็นกระจกโล่งๆ มองเห็นไฟรถคันหลังได้ แต่ตอนนี้ มันมีเงามาบังอยู่ครึ่งหนึ่งของบานกระจกท้าย ตอนนั้นผมหลุดเลยครับ จึงตกใจร้องออกมา ลงไป อย่าตามมา ลงไป เดี๋ยวไว้จะทำบุญไปให้ สิ้นเสียงของผม ก็ได้ยินเสียงจากเบาะหลังรถ เหมือนมีของหล่นตุบ ทั้งๆที่ถนนไม่มีหลุมบ่อ หนังสือขวดน้ำหรืออะไรก็ตาม ยิ่งทำให้ผมรู้สึกกลัวเข้าไปอีก คิดฟุ้งซ่านไปหมด ว่าจะมีมือเอื้อมมาจากด้านหลังไหม จะเอื้อมมาจับแขนมาปิดตา หรือหักพวงมาลัยไหม ใจหนึ่งก็อยากผ่อนความเร็วเพราะกลัวอุบัติเหตุ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเหยียบให้พ้นช่วงมืดนี้เร็วๆ มองไปไกลลิบยังไม่เห็นวี่แววของไฟถนน ตอนนั้นผมได้แต่จินตนาการว่าอะไรที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังนั้นมันหายไปหรือยัง ผมตัดสินใจอยู่นาน กว่าจะมองกระจกอีกรอบ ปรากฏว่าเงานั้นหายไปแล้ว กระจกหลังรถทั้งบานโปร่งใส เห็นไฟหน้าของรถที่ตามมาไกลๆได้ชัด พร้อมกับอีกไม่ไกลก็เห็นมีไฟถนนแล้ว ผมรอให้ถึงตรงนั้นแล้วค่อยเล่าสิ่งที่ผมเห็นให้น้องฟัง เมื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด น้องได้ถามผมกลับมาว่า เป็นผู้ชายใช่ไหมที่พี่เห็น ผมถามว่าทำไมรู้ น้องมันเลยบอกต่อว่า เมื่อกี้ก่อนถึงโค้งก่อนที่พี่จะร้องเฮ้ย หนูเห็นผู้ชายยืนอยู่ริมถนนไกลๆ แต่พอรถเข้าไปใกล้ๆก็ไม่เห็นแล้ว ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องเห็นจะเป็นสิ่งเดียวกันไหม ถ้าเป็นคนเดียวกันเขาเป็นใคร ต้องการอะไร แล้วทำไมผมถึงเห็นเขาแค่ครึ่งตัว ผมกับน้องได้แต่คุยกันถึงสิ่งที่เห็นไปตลอด คุยไปก็ขนลุกไป ผมได้แต่เร่งความเร็ว กะว่าจะไปให้ถึงปั๊มน้ำมันข้างหน้าที่อยู่อีกไม่ไกลนัก ซึ่งที่ปั๊มนั้นจะมีพระพุทธรูปอยู่ พอไปถึงผมกับน้องก็รีบลงไปกราบไหว้ขอให้ท่านช่วย และแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่ผมเจอ จากนั้นผมก็ขับรถกลับถึงบ้านได้อย่างปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ผมก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า แต่โชคยังดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผม